ครับมื้อนี้เนาะก็เป็นวันหยุดวันเสาร์เนาะครับเนาะเดี๋ยวสิพามาเฮ็ด ยำกินแซ่บๆนะครับกินนั่งเบิ่งโทรทัศน์เบิ่งข่าวสารบ้านเมือง นะครับเนาะก็สิเฮ็ดยำอัน ผักกระเฉดน้ำนะครับอันดับแรกเดี๋ยวผมเด็ดผักกระเฉดน้ำไปแล้วผมก็สิเอาผักกระเฉดน้ำนี่ ลวกน้ำเดือดแล้วนะครับแล้วก็นี่ครับลวก สักหน่อยนึงบ่ต้องลวกแห้งปานใดเด้อครับ มันมันสิเหนียวนะครับเนาะลวกเพราะแต่มันฆ่าเชื้อโรค นะครับเพราะว่าเชื้อโรคมาจากในน้ำมันก็หลายเราต้องลวกซะก่อนนะครับ ก็ลวกพอประมาณนะครับเนาะลวกผักกระเฉดน้ำช่วงนี้โควิดก็ระมัดระวัง ตัวเองนะครับเนาะไปไสมาไสก็สวมแมสเว้นระยะห่างกันนะครับเนาะ นี่ครับลวก ผักกระเฉดน้ำ ได้พอประมาณ ทีนี้ก็เราก็ เอาขึ้นเลยครับพอพอแต่ว่ามันอันนี้ ฆ่าเชื้อโรคนะครับเนาะนี่ พอแต่มันฆ่าเชื้อโรค เราก็เอาขึ้น ครับ ประมาณ ให้เชื้อโรคตายนะครับ คันลวกโดนหลายเหนียวนะครับเนาะอ่าก็ซ้ำนี่บัดนี้ปุ๊บก็ใส่อันนี้ครับ สิเป็นการลวก หมูยอนะครับสิใส่หมูยอนำนะครับเนาะ ใส่เข้าไปหมูยอ นี่ครับหมูยอ เราก็เอาหมูยอลงไปลวก คือกันนะครับ อ่าลวกพอประมาณคือกันนะครับเนาะ ลวก ทีนี้ ลวกเข้าไปเข้าไปต่อไปก็สิเป็นหมูสับนะครับ หมูยอลวกเสร็จแล้ว ลวกพอผ่านน้ำร้อนนะครับ ลวกพอผ่านน้ำร้อน พอจะให้มันมีเชื้อโรคเนาะครับเนาะเฮ็ดยำนะครับ สิเป็นอันนี้นะครับยำ นี่ละยำผักกระเฉดน้ำสินแก้วนะครับเนาะสินแก้วก็คือ มันสิผลิตจากสาหร่ายชนิดหนึ่งนะครับเป็นสาหร่ายในทะเลนะครับเนาะ เป็นสาหร่ายในทะเล บัดที่นี้เสร็จจากนี้ปุ๊บผมก็สิเอาน้ำออกเล็กน้อยนะครับ ผมจะเอาน้ำออกจักหน่อย เพื่อที่สิรวนหมูนะครับ นี่ครับ ผมก็สิเหลือน้ำไว้ประมาณนี้ นะครับเนาะนี่ ประมาณนี้บัดนี้ก็สิเอาหมูลงไปรวนเป็นหมูบดนะครับเนาะนี่ เอาหมูลงไปรวนนะครับ แล้วก็รวนไป อืม อ่ารวนรวนไปนะครับ อืม บัดนี้ น้ำที่เรารวนเนี่ยหมูบดมันก็สลดแล้วล่ะครับเนี่ย มันถือความร้อน นะครับเนาะ มันก็สลด บัดบัดพอหมูบดสลดแบบสีเสร็จปุ๊บนะครับ ใส่น้ำกระเทียมดองนะครับนี่ ผมสิใส่น้ำกระเทียมดองผมสิบ่ใส่น้ำตาลนะครับสิใส่เป็นน้ำกระเทียมดองแทนความหวานนะครับใส่เข้าไปเลยน้ำกระเทียมดองนี่ก็ ให้มันสุกคือกันเอาไป ต้มใส่ในกันเลยนี่กับหมูบด นี่ครับประมาณนี้ นี่ผมใส่น้ำกระเทียมดองนะครับ บัดที่นี่ก็ ต่อจากน้ำกระเทียมดอง เราก็คนจักหน่อยอ่าพอน้ำกระเทียมดองมันสุก จักหน่อยผมก็สิใส่นี่เลย ใส่อ่า หมูยอ นะครับ โอ้ยเดี๋ยวเฮ็ดน้ำยำไปกับหมูสับก่อนนะครับเนาะอืม เอาละ เนี่ย ก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพร่างกายเจ้าของนะครับเนาะ บัดนี้ก็เฮ็ดน้ำยำไปเลยครับผมก็สิปิดไฟเลย นะครับเนาะ น้ำยำก็สิมี อันนี้เลยครับ มีบักนาว มี น้ำปลาหมูนี่แหละครับเราก็ใส่นี่ครับ น้ำปลาแท้ นะครับเนาะ ใส่ลงไปเราใส่น้ำกระเทียมดองแล้วเราก็ใส่น้ำปลาแท้ลงไปนะครับ แล้วก็ผมก็สิใส่นี่นำครับทาคุมิมันเป็น ซอสไอ้ญี่ปุ่นนะครับเป็นซอสถั่วเหลืองมันมันเฮ็ดให้หอมนะครับผมมักกินหอมมันผมก็สิใส่ที่เขามาจิ้มกับซูชินั่นแหละครับ ใส่เข้าไป ค่อยๆปรุงไปนะครับ บัดนี้ก็ใส่นี่ครับผงปรุงรสนะครับ จักหน่อยผงปรุงรสรสหมู พอนะครับใส่อย่างละนิดละหน่อยบัดนี้ก็ อูมามิผู้ใดใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้นะครับแล้วแต่คนมักคันบ่กินผงชูรสก็บ่ต้องใส่ อันนี้ผมก็ใส่เข้าไป ใส่ มันเหลืออยู่หน่อยนึงอ่าเสร็จปุ๊บบัดนี้ปุ๊บผมก็สิใส่เปรี้ยวหรือบักนาวนะครับ ใส่เข้าไปหนึ่งซีกเข้าไป อืม แล้วก็ สองซีกเข้าไป อืมบักนาวนี่น้ำไหลบักนาวเปลี่ยน ที่นี่ก็ ใส่นี่เลยครับเนี่ย ใส่พริกเข้าไปเป็นพริกซอยนะครับ พริกสดซอย นั่นแหละ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บบัดนี้ก็นี่ครับ คน ทีนี้ก็ซิมน้ำ อื้อหือกลิ่นเปรี้ยวตบจมูกมาหอดพี่เลย อืม พ่อบ่ต้องใส่หยังอีกเลย ครับบัดนี้ผมเอาเลยปรุงเลย นะครับ นี่ครับ ผมใส่เส้นแก้วนะครับนี่ เส้นแก้วตาอันนี้แหละครับนี่เป็นเส้นแก้วสาหร่ายนะครับเนาะ ผมเลยใส่ลงไปเลยเส้นแก้ว ล้างก่อนนะครับ ล้างก่อน เราก็จังใส่ เส้นแก้วนี่ใส่สดนะครับ บ่ต้องลวกเพราะว่ามันสะอาดมาแล้วมันสุกมาแล้ว แล้วมันสิกรอบนะครับมันบ่มันบ่บ่คือวุ้นเส้นนะครับคนละอย่างกับวุ้นเส้น นะครับบัดนี้ก็ใส่อันนี้เข้าไป ใส่ นี่ครับหมูยอ จัดหนักเข้าไป ผักกระเฉดน้ำจัดหนักเข้าไปอืม แล้วก็ ผักชีฝรั่งซอย เนี่ยละฮะหอมหัวใหญ่นะครับแซ่บครับสิใส่หอมแดงก็ได้หอมหัวใหญ่ก็ได้แล้วแต่คนมัก เนี่ยแล้วก็ใส่บักเขือเทศ ลงไปนี่ นี่ละครับสุดยอดเลย ทีนี้เขาก็ มาคน ยำนั่นละนี่ยำ อ่านี่ ทำนี้ก็ถือว่าแล้ว อ่าทีนี้ก็ไปกินได้เลยครับเนี่ยครับช่วงนี้อยู่โควิดก็ดูแลสุขภาพร่างกายเจ้าของนะครับ ไอ้แนะนำก็ไปฉีดวัคซีน นะครับเนาะเฮานัดมื้อใดก็ไปเนาะครับ ไปฉีดวัคซีนเนาะครับเนาะบัดนี้ก็สิจัดจานบัดนี้ จัดจานก็ตามมาเลย อืม ให้เปรี้ยวนำนะครับเนาะให้เปรี้ยวนำ ลงไปเลยนี่ผมก็สิมี texture เป็นนี่ครับ ไข่ต้ม ไข่ต้มแตงกวานะครับแล้วก็ผักกาดหอมหรือผักสลัดนั่นเองนี่ ใส่เข้าไปครับแนวกินวันหยุดเฮา กินเบิ่งโทรทัศน์ข่าวสารบ้านเมืองไปนะครับอืมเฮาจัดเสิร์ฟกินเจ้าของเองนะครับแล้วแต่มักแบบใด นะครับเพราะว่ายำมันมันบ่มีสูตรตายตัวแล้วแต่ผู้ใดมักนะครับเนาะเนี่ย ก็สิเป็นลักษณะนี้ครับ นี่ เป็นยำเส้นแก้วนะครับ ลองเฮ็ดเบิ่งครับแซ่บครับช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพร่างกายเจ้าของนะครับเด้อ